สด โอเค โอเค กลับมาแล้ว ดูเหมือน stream แต่ยังไม่นิ่งนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ดูสิ ได้ไหมวะ ตัดผ่านภาพ stream ดีแต่ <coughs> โอเค กลับมาแล้ว ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ กับไลฟ์สด ในส่วนของ Cardfight Vanguard Stride To Victory นะฮะ ในส่วนไลฟ์12 นี้นะครับ ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องต่อจาก ไลฟ์ที่แล้วด้วยไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัด deck ใหม่ด้วยในไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า โอเค เริ่ม quest หลักได้ วันกาโล ชื่อของไอ้ตัวเนี้ย ยืนจังก้าเนี่ย เจอใครวะ
え
อ๋อ น่าจะเป็นหัวหน้าสาขาของนากอนเอ็มพายนะครับ และ OBS ฉันมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย
えファイトしようか。
อ้าว ได้สู้ โอเค เอาเกียร์คนนี้เข้าไปสู้ก่อนแล้วกัน
ファイトしようか。
เราได้เจอหัวหน้าสาขานะครับ เอ้ย OBS ไป ย่อสดดีกว่า OBS มันชอบมีปัญหาโอเค แล้วอยากลงมาหน่อยให้ดูสามารถดู frame rate ได้ โอเค ปล่อยยิงชุบ <coughs> โอ้ดีดีอยู่ เราก็ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
スタンドアップヴァンガード。僕のターンだよ。ドロー。ライド。
เอ้ยแล้วเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
スキル発動。
หลุดเอาหลุดเอาเนี่ย อืม โอ้โหเน็ต
ターンエンド。
โอเค
私のターン。ドロー。
ทางไลน์อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยพอดี OBS มันค่อนข้างแย่ แย่มาก อืมยังไงดีเลยเนี่ย กลับมาไหม OBS นี่คือแบบ จะหลุดทีเดี๋ยวมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหลุดอ่ะ จริงๆยังไม่อยากเปิดเล่นนะเนี่ย แต่ถ้ายังไม่ชนะก็ไม่เป็นไรถ้าหลุดอ่ะ
ライド。
OBS ก็แย่ อะไรกันครับเนี่ย อืม โอเคกลับมาแล้ว stream มันจะกลับมาแล้วล่ะ เซตคิวเติม
キル発動。
โหแย่มากตอนนี้ พอลงช่องหลัง แล้วก็ตีครับ
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだよ。
ตีแวนต้องตี
ドライブチェック。ドロートリガー。
ต่อทิกเกอร์ก็ยังโอเค โอเคอยู่ และทำไมเกรด3มันขึ้นอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเค กลับมาแล้ว
僕のターンだよ。ドロー。
ในนี้พยายามประคองไม่ให้
ライド。
เน็ตหลุดแล้วกัน เอางี้ดีกว่า
コール。
อะไรตัวอะไรชาทูล่าชิบหายแล้ว
コール。
ชาทูล่าจะมี skill ที่ว่า
ヴァンガードにアタック。
มันจะบังคับตี van และถ้ามันตี van เมื่อไหร่ ตัวมันจะมีเทคดาวที่ว่า ก็คืออยู่อย่างนี้ ไม่สามารถตี rear ได้ จะบังคับตีแค่ van และทุกครั้งเนี่ยมันจะบวกตลอดเวลาทั้งหมด บวก 3,000 ตลอด แล้วก็จะรับเทคเพิ่มเติมก็คือเกิดขึ้นช่อง rear cost counter blast หนึ่ง ไม่อยู่ในนี้โจมตี hit Vanguard โจการหนึ่งใบแล้วก็ทำการ อะไรอะ นำการหนึ่งใบจาก drop zone ของเขาอะบัตรทิ้งครับ ฉะนั้นปล่อย
ノーガード。
ต้องปล่อย
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
อ่ะปล่อย
ノーガード。
ต้องปล่อย
ダメージチェック。クリティカル。
โอเคได้คิ
ヴァンガードにアタック。
ชาทูล่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญระดับหนึ่งอ่ะ
ノーガード。
ドライブチェック。クリ
โอกาส แล้วก็โดนคิอะไรวะเนี่ย
ダメージチェック。ドロート。
แล้วก็ยังได้โจอีก ดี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 ถือว่าดี3 dam
ターンエンド。
4 dam
私のターン。
dam ไหล
ドロー。
แล้วเกรด3ขึ้นมาทำไมเยอะแยะเนี่ย อ่ะ
ライド。
ไลท์ เป็นสโมกเกียร์ คอไหมยังไม่คอแล้วกัน ไปกัน
ガードにアタック。
ノーガードだよ。
ドライブチェック。
โอเค PG
ダメージチェック。
ターンエンド。
僕のターンだよ。
เอาละ ชาโทราเริ่มทำงานแล้ว
スタンドドローライド。
แนะนำถ้าเจอนารุคามิสายนี้นะผมแนะนำให้เก็บชาโทราก่อนเลย
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ต้องปล่อยอ่ะ
ノーガード。ダメージチェック。
ใช้เทคนะ
キル発動。
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ใบหนึ่ง
バインド。ヴァンガードにアタック。
ส่วนตัวนี้ ไม่ต้องคิดเยอะครับ PG ไปเลย Perfect Guard
発動。ガード。
ドライブチェック。
เล่นเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
ターンエンド。
私のターン。スタンド
กลับมาแล้ว
ドロー。
อ่ะเดี๋ยวไล่เป็นโคโนเจนแล้วกัน
ライダー。
แล้วก็ stride เป็น เฟสไรเดอร์
ジェネレーションゾーン解放。ジャンプ。
ใช้งาน skill
発動。
ไต่ทุล่าไปก่อนเลยตัวน่ารำคาญ ฮะทีนี้ เราจะเลือกเป็น อันนี้คอลงมาก่อน
コール。
แล้วก็พอในส่วนของสื่อตักวอเกอร์
コール。
ใช้งาน skill
発動。
เอาเกรด3ขึ้นมือ1ใบฮะซึ่งไม่รู้จะมาทำอะไร <laughs> มือเต็มเลย แล้วก็ เอาตัว stand ลงมาก่อน กดเทคครับ
発動。
เลือกไปนี้ทำการไต่ กับกองจากนั้น search เกรดหนึ่ง ที่สูงกว่าเกรดเมื่อกี้ ขอเลือกเป็น ส่วนของ เอาตัวนี้แล้วกัน
コール。
แล้วก็ พอในส่วนของ บาริม
コール。
โอเคแค่นี้แหละ ให้ upstream โจมตี vanguard
ガードにアタック。
skill ของ upstream บวกอีก 4,000
発動。
ノーガードだよ。ダメージチェック。クリティカルト。
ได้ครี skill ของ
発動。
upstream เมื่อ boost เสร็จ เมื่อตีฮิตเมื่อตีเสร็จ นำตัวเองกลับกองจากนั้น เอาการ์ด71จาก deck ลงสู่ช่อง rear guard ผมก็น่าจะได้เป็น GG
コール。
แล้วก็ GG skill soul blast 2
発動。
จัวโอ้โหเกรด3อะไรวะเนี่ยเต็มเลย ไป
ガードにアタック。
จะไม่ใช้แล้วกัน
ガード。
ドライブチェック。
PG สวย โนเจ็ต
ヒールトリ。
โอเค ยื้อชีวิต แต่พอดีอยู่ ต้องให้มาริมตีแวน
ヴァンガードにアタック。
ノーガードだよ。ダメージチェック。
โอเคชัตุล่าไปหมด อ๋อ ไอ้เทคนี้ผมแต่ขอจบเพลินดีกว่า
ターンエンド。
僕のターンだよ。スタンド。ドロー。ジェネレーションゾーン解放。感じてファイト。メコール。
โอเคขออภัยด้วยนะกดผิด
ヴァンガードにアタック。
จะย่อจอลง วันนี้มันเป็นวันที่ค่อนข้างลน ไงดี วิเคราะห์ก่อน อันเนี้ยปล่อยได้ แต่เลนเนี้ยไม่น่าปล่อยเท่าไหร่ รวมถึงแวนด้วยอ่ะ
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
เอาอีกแล้วอินเทอร์เน็ตเล่นฉันอีกแล้ว กรรมกร ทำการฮิว
アタック。
โยนไปเลยครับพีจีไม่ต้องคิดเยอะ
スキル発動。ガード。
ドライブチェック。
Stream เป็นไรวะเนี่ยวันนี้
クリティカルトリガー。ヴァンガードにアタック。
เอ้ยเน็ตเวน ไป
ガード。
ターンエンド。
私のターン。スタンド。ドロー。
ปริกงั้นเหรอ เราจะแย่ด้วยตัวอะไรดี ตับหายด้วยเน็กเคดีกว่า
ジェネレーションゾーン解放。ジャンプ、飛び出せ時空を超えて。ストライドジェネレーション。
คิวของโคโนเจ็ต ทำงาน
スキル発動。
เตะใครดี ไอตัวเริ่มไปไกลๆเลย คิว
スキル発動。
เมื่อมีการเตะกองกับกองไงแดมหนึ่ง แค่นี้แล้วกัน
ヴァンガードにアタック。
ไป
ノーガードだよ。ダメージチェック。
スキル発動。
อ๋อไม่คิดได้เตะเหรอ โอเค ได้อยู่ ไม่บูส
ヴァンガードにアタック。
ไป เราขออนุญาต แป๊บนึงนะ ตรงนี้ กลับมาก่อน ยังไม่ใช่ skill
キル発動。ガード。
ドライブチェック。スタンドトリガー。
แตน บวกพลัง กลับมากันยัง อ่ะ skill ของเน็กเททำงานนะ counter blast หนึ่ง หงายตนเองหนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดสามใบ ทิ้ง ตัวของฮิ กิมเมอร์เบรดแล้วก็ ตัวของ บัน
スキル発動。
จากนั้น stand โคโนเจ็ต เราปิดเลยปิดด้วยโคโนเจ็ตนี่แหละ
ヴァンガードにアタック。
ให้ตึกตักวอเกอร์เข้าโซ
スキル発動。
ตัวหนึ่ง ไว้5,000จากนั้น เซตใหม่สองของโคโนเจ็ต
スキル発動。
ฟังใหม่5,000แล้วก็อีกฝ่าย
ノーガード。
ドライブチェック。
เกตหนึ่งขึ้นไปห้ามกัด
スタンドトリガー。
stand อีกแล้ว <laughs> เอ้า โอเคชนะแล้วล่ะ
ダメージチェック。僕の負けか。
อืม อ่ะหวังว่าจากอันนี้นะ stream ว่าขยันหลุด ฟาร์มตังกัน
しびれる。
ชนะและหัวหน้าสาขา
え、
僕ま、ごめんね。仕事
ごめん。ありがとね。じゃあね。
支部長。
<laughs> โดนลากโดนลากกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ <laughs> หัวหน้าสาขาของเกมหัวหน้าสาขาของดากอนเอ็มไอ อืมเดี๋ยวนะ stream หลุดบ่อยๆอ่ะ เออ อืม ขยันหลุดจังเว้ย เน็ตหลุด ฮัลโหล stream โอเคครับ ได้อยู่มั้งนี่ แต่ stream ชอบหลุดอะไม่รู้เป็นไร stream เป็นอะไรที่ตอนนี้คือสถานการณ์แย่จัดเลย เฮ้ย stream จ๋า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะ test ได้ไหม เนี่ย stream หลุด stream หลุด อืม หลุดแบบ